สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คเครื่องยนต์เล็กอเนกประสงค์นะครับ อของ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ของแท้นะครับ นี่ครับดูป้าย ชื่ออ่า เห็นไหมครับ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม อาการของเครื่องนี้นะครับก็ คลิปที่ผมคลิปที่แล้วที่ผมทำไปครับที่ว่าเครื่องมันมีเสียงดังนะครับ เวลาดึงสตาร์ท มันจะดังแก๊ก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 นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดัง การดังก็เกิดจาก <coughs> เพลาข้อเหวี่ยงกับ อ่าก้านหลวมนะครับก้านหลวม แล้วก็แหวนลูกสูบหลวมนะครับผม
ให้เพื่อนๆนะครับมาดูนะครับไอ้อะไร ของแท้ของ Honda นะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อะไรแท้ก็คืออะไรที่มาจากศูนย์นะครับ อ่าบางทีก็ว่าเป็นอะไรแท้ที่เราไปซื้อตามร้านนะครับก็จะเป็นแท้ห้างนะครับ ถ้าแท้จริงๆก็คือต้องแท้จากศูนย์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับสายช่างนะครับมาสังเกตนะครับว่าอะไรที่มาจากศูนย์นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ให้มาสังเกตดูนะครับผม
เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ข้างล่าง พิมพ์ภาษาอังกฤษว่า แซด ซี เอ็ม แปดศูนย์ มันก็มีมีโค้ดหลายตัวนะครับ แต่ว่านำหน้าด้วย Z นะครับ ตัวหนังสือ Z ลูกสูบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับข้างบนก็จะเป็น เป็นไอ้นี่นะครับเป็นเป็นจุดเป็น นูนๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็มีภาษาอังกฤษกับ เอฟ เอ หนึ่งเจ็ด อันนี้ก็เป็นรุ่นของเขานะครับรุ่นรุ่นสต็อกที่เขาผลิตนี่ครับประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ Z แซด เอ็ม นะครับเออ แซด เอ เอ็ม แปดศูนย์ นะครับ นี่คือลูกสูบ Honda แท้นะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ คราวนี้มาดูข้อเหวี่ยงดูก้านนะครับ ครับให้มาดูข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ ข้อเหวี่ยงก็จะตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ตัว N นะครับ นี่ของแท้หมดนะครับไม่ได้ทำอะไรนะเครื่องแท้นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆอะไรนะครับ ไม่ ไม่ยี่ห้อเขาเลยไงครับนี่ตัว G เป็นตัว G นะครับ ก้านมาดูก้าน ก้านที่เขาจะพิมพ์ไว้ที่ ปั๊มไว้ที่ก้านนะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับไอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโลโก้ ของบริษัทเขาหรือเปล่าครับ นี่ก็หมายเลขเจ็ดนี่ก็ เป็นล็อตการผลิตยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เลขหนึ่งเจ็ดนะครับเห็นไหมครับหนึ่งเจ็ดตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมาวัดค่าต่างๆให้ดูนะครับว่า แล้วก็ขนาดมิติ ของแต่ละอย่างนะครับทั้งข้อเหวี่ยงทั้งก้านทั้งลูกสูบนะครับผม โอเคเอาลูกสูบก่อนนะครับลูกสูบ ลูกสูบนี่ครับตาม ตามสเปคเขานะครับสเปค จากโรงงานเลยของของศูนย์ Honda นะครับ ความโตของลูกสูบนี่จะ หกสิบแปดมิลนะครับความโตเส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คกันดูครับตอนนี้ ผมเซตไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นตั้งค่าเป็นมิลนะครับเวอร์เนียผมจะเป็นดิจิตอลนะครับผม ก็จะวัดให้ดู มันเหลือไม่ถึงหกสิบแปดนะครับเพราะว่าลูกสูบมันสึกนะครับเวลาทำงานมันก็สีกับกระบอกสูบนะครับ เหลือเท่าไหร่ ให้ดูนะครับ วัดด้านนี้ก่อนนะครับด้าน ด้านลูกสูบขึ้นลงนี้นะครับ เวลาทำงานลูกสูบจะขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ด้านนี้มันก็จะมาตีกับด้าน กระบอกสูบข้างล่างข้างบนนะครับมันก็จะทำให้ด้านนี้สึก สึกมากกว่าด้านซ้ายขวาด้านนี้นะครับ จะล็อกให้ดูนะครับเหลือเท่าไหร่ นี่หลวมๆนี่นะครับยังไม่แน่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็เหยียบได้ไปอีกครับมันปกติมันก็ต้องฟิตๆสักหน่อยครับ แน่นแล้วก็ ให้ดูครับเท่าไหร่ครับ หกสิบเจ็ด จุดเท่าไหร่ครับ จุดห้าสี่นะครับนี่สึกเลยนะครับ ปกติมันจะหกสิบแปดเต็มนะครับคราวนี้เรามาวัดอีกด้านนึงนะครับ ด้านที่มัน ไม่ค่อยสึกมากครับด้านนี้มันก็จะค่ามันก็จะมากกว่า กว่าหกสิบเจ็ดจุดจุดห้าสี่ใช่ไหมครับตอนนี้ แต่กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางลูกสูบนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับถึงมัน จะวัดค่าได้ ไม่แน่นอนนะครับ นี่เท่าไหร่ครับ ทำให้หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับเห็นไหมครับ มันก็สึกน้อยสึกอ่าสึก สึกหลอน้อยกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะสึกหลอมากกว่านะครับ ฝั่งนี้ เวลาเราประกอบลูกสูบจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับของแท้นะครับ จะเอาตัวหนังสือนี่นะครับอยู่ล่างนะครับหรือไม่ก็จำตัวเดือยตัวนี้นะครับอยู่ข้างบนนะครับ จำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นของที่เขาทำมาชดเชยเป็นอะไรชดเชยมันจะเป็น ส่วนมากเขาจะทำเป็นลูกอ่าเป็นลูกศรเป็น mark นะครับลูกศรต้องชี้ลงล่างนี่ครับ อยู่ข้างล่าง โอเคนะครับเราวัดลูกสูบไปแล้วว่า standard ของมันก็คือหกสิบแปดมิลนะครับ ตอนนี้ลูกสูบเหลือไม่ถึงหกสิบแปดนะครับเพราะว่าการใช้งานมันก็สึกหรอแล้วครับมันก็กิน เวลาทำงานครับมันก็กินกับ กับผนังกระบอกสูบไปด้วยนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูก้านสูบกับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ไอ้นี่คืออาการที่มันหลวมนะครับที่มันเกิดเสียงดังครับตอนเราดึงสตาร์ทดูนะครับเห็นไหมครับมันหลวมมากเลยครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้งานได้ก็คือ ต้องไปเจียข้อเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ เจียข้อมันก็จะไซส์ปกติปกติไซส์มัน ของ ของข้อเหวี่ยงนะครับ ความโต ของข้อนะครับมันก็ประมาณสามสิบมิลนะครับที่ผมวัดได้นะครับ คราวนี้ถ้าเราไปเจียมันก็จะเล็กกว่าสามสิบนะครับมันก็จะเป็นยี่สิบเก้ากว่าๆนะครับ คราวนี้ก้านที่เขาเอามาเอามาใช้มันก็ต้องเล็กไปตาม ตามไซส์ที่เราเจียนะครับผมความยาวของก้านนะครับ มันจะอยู่ที่หกสิบสองจุดสองศูนย์นะครับ จุดสองศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับวัดจาก รูสลักมาหาข้างล่างนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับตอนนี้ผมขันไปแน่นนะครับนี่ขันแน่นนะครับไม่ใช่ขันหลวมนะครับ ขันที่ว่าแน่นระดับที่ว่าเราใช้งานนะครับ นี่คือความหลวมของก้านเวลาเราดึงสตาร์ทแล้วเครื่องจะดังแก๊กแก๊กแก๊กกระดังจากนี้เลยครับ แล้วก็แหวนด้วยนะครับแหวนก็หลวมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา เอาก้านออกมาวัดดูระยะระยะ ระยะชักของก้านนะครับ ครับเวลาขันก็ ขันก้านออกน็อตก้านก็เอาเอามือกด ประแจไปด้วยนะครับกันเหลี่ยมมันรูดนะครับ ไม่ให้ประแจมันออกมานะครับผม ก็ ทำครับ การวัดค่า การบอกขนาดนะครับสำหรับช่างนะครับช่างที่จะซ่อมเครื่อง แบบผมนี่นะครับซ่อมที่ว่าเอาไปคว้านเอาไปเจียไปคว้านลูกสูบไปเจียข้อนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูวัดความโตของข้อดูก่อนนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์นะครับ ปกติ เอ่อ มาตรฐานมันนะครับ ความโตครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นสามสิบ ครับสามสิบมิลนะครับ อันนี้มันก็สึกไปนะครับ ใช้มันก็สึกไป คราวนี้เรามาวัดดู ก้านมันนะครับ เวลาประกอบคืนแล้วนะครับ ประกอบก็ประกอบให้ถูกด้วยนะครับ ก้านนะครับ ด้านวิศาสตร์นี่ครับ ตัวประกับก้านนะครับ ด้านวิศาสตร์มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านล่าง ด้านยาวๆนี่ครับ ยาว ส่วนยาวของ ของก้านนี่นะครับ แต่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ผิดนะครับ อย่างนี้ผิดแล้วพอประกอบเข้าไปนี่ มันจะไป เวลาเครื่องทำงานมันก็จะไปตีกับตัวเครื่องนี้นะครับ ตีข้างๆนี้ครับ มันจะไม่ มันจะไปไม่ได้นะครับ ไปได้ไม่ถึงรอบนะครับ ถ้าเราประกอบผิดนะครับ เพราะว่ามุมองศามันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็มาใส่ดูนะครับ ผมก็จะมาวัดดูว่า ที่มันหลวมมากนะครับ มัน ไอตัวข้อนี่ครับ วัดได้ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์เนาะครับ คราวนี้ ไอ้นี่มันต้องมากกว่าเก้าศูนย์นะครับ เพราะว่ามันมันต้องหลวมกว่า มันต้องใหญ่กว่าข้อนะครับ หมายความว่านี่เส้นผ่าศูนย์กลางของ ของก้านตัวนี้นะครับ ต้องขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นตามเราใช้งานจริงนะครับ อืมครับ ประมาณนี้นะครับ ของเก่าแล้วครับ ของเก่าของข้อนะครับ ความโตข้ออยู่เท่านี้นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์นะครับ ทีนี้เราจะมาวัด ว่าก้านมันจะ มันต้องเกินเก้าศูนย์นะครับ วัดให้กึ่งกลางนะครับกึ่งกลาง นะครับล็อก นี่ครับเห็นไหมครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าแล้วครับเดี๋ยวกินกันเป็นจุดนะครับไม่ได้กินกันมากมาย เดี๋ยววัด อีก อีกด้านนึงนะครับด้านตรงข้ามกัน โหนี่สามสิบกว่าใช่ไหมครับนี่ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้สึกมากนะครับสามสิบกว่า นะครับ สามสิบ สามสิบจุดอะไรครับจุดจุดห้าสามนะครับนี่ด้านนี้สึกมากกว่านะครับ นี่ ด้านนี้มันจะสึกมากกว่าด้านนี้สึกน้อยนะครับ โอเคนะครับ วัด ความโตของข้อเวียงนะครับตัวนี้ กับวัด ความเส้นผ่าศูนย์กลางของของตัวก้านนี่ครับมันก็จะเกินกันกินกันเป็นจุดนะครับที่มันหลวม ที่มันหลวมที่ว่าก็แค่ก็แคกนะครับ
เราจะมาวัดความยาวของก้านสูบดูนะครับว่ามันจะยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวของก้านสูบก็มีผลกับการขึ้นลงของลูกสูบ หรือว่าระยะชักของลูกสูบนะครับการเปลี่ยนก้านจะต้องเปลี่ยนรุ่นของมันเท่านั้นนะครับ
ตามไอ้สเปคมันนะครับของข้อมันนะครับ ข้อรุ่นนี้มันจะอยู่ที่หกไอ้หกสิบสองจุดสองศูนย์นะครับ นี่ครับ หกสิบสอง หกสิบสองหกสิบสองกว่านะครับ ทำไม นี่ครับหกสิบสองจุดสอง เดี๋ยวครับมันมันดึงเข้าไม่ มันตัวเลขมันก็กินกันที่จุดนะครับ หกสิบสอง ปกติมันก็หกสิบสองหนึ่งสี่หกสิบสองถึงหกสิบสองจุดสองศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับ ระยะชักมัน เห็นไหมครับหกสิบสองนี่หกสิบสองเท่าไหร่ครับหกสิบสอง หกสิบสองกว่า ตัวเลขมันไม่นิ่งนะครับมันก็หกสิบสองศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้านะครับประมาณนี้นะครับ ก็หกสิบสองขึ้นไปนะครับ สูงสุดก็คือหกสิบสองจุดสองศูนย์นะครับ ระยะชักมันนะครับ ถ้าเราจะ เราจะไปเจียข้อนะครับเจียข้อเปลี่ยนก้าน เราก็ต้องเช็คดูด้วยเช็คก้านที่เราจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ว่าระยะชักมันได้ไหม ถ้าระยะชักไม่ได้นะครับมันสั้นหรือมันยาวมันมีผลนะครับ มีผลกับเครื่องนะครับ นี่ครับมาสังเกตนี่นะครับ
ถ้าเราเปลี่ยนก้านสูบที่มันยาวกว่า standard ก็คือ หกสิบสองจุดสองศูนย์ นะครับ มันจะมีผลกับเครื่องยนต์นะครับมาดูครับมันจะมีผลแบบไหนนะครับ จะมีผลช่วงลูกสูบขึ้นบนสุด ช่วงอัดหรือว่าช่วงคายก็แล้วแต่นะครับ ลูกสูบมันจะโผล่ออกมาจากไอ้กระบอกสูบนะครับ มันก็จะไปค้ำหรือว่าไปยันกับไอ้ฝาสูบ หรือไม่ก็ไปค้ำกับกับวาล์วนะครับผม ถ้าเราเปลี่ยนก้านสูบที่มันสั้นกว่าของเดิมนะครับ มันจะมีผลกับเครื่องเครื่องยนต์แบบไหนนะครับ สมมุตินะครับว่าเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับ มีอัตราส่วนการอัดอยู่ที่ สิบต่อหนึ่ง หมายความว่าดูด สิบ เวลาอัดเหลือหนึ่งนะครับ ถ้าก้านสูบมันสั้นนะครับ มันก็จะทำให้อัตราส่วนการอัดมันไม่หนาแน่นนะครับ เคยอัดได้ที่ สิบต่อหนึ่ง มันก็จะเป็นหนึ่งกว่านะครับ อาจจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ทำให้ความหนาแน่นของส่วนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมัน ความหนาแน่นมันมันน้อยมันไม่ได้นะครับ เวลามันเผาไหม้หรือจุดระเบิด มันก็ทำให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้มันลดลงนะครับ มันก็ทำให้เครื่องยนต์มัน drop ลงนะครับ มันก็ลดประสิทธิภาพไป ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าก้านสูบมันสั้นนะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มอบให้สำหรับ เอฟ ซี ครับที่เป็นช่างเหมือนช่างเบิร์ดนี่นะครับ ได้เอาเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ ในการปฏิบัตินะครับ ว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ ไซส์ขนาดมันขนาดไหนขนาดไหนครับ แล้วก็ความโตขนาดนะครับสัญลักษณ์ของแท้ของเทียมครับ แท้ห้างแท้ศูนย์นะครับ เป็นแบบไหนครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ